กำเนิดและวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยถึงปานกลาง และอยู่ใกล้โลกที่สุด จึงเป็นดาวฤกษ์ที่นักดาราศาสตร์ศึกษามากที่สุด ดวงอาทิตย์เกิดจากการยุบรวมตัวของเนบิวลาเมื่อประมาณ 5,000 ล้านปีมาแล้ว และฉายแสงสว่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นทุกวันนี้ ต่อไปอีกประมาณ 5,000 ล้านปี การยุบตัวของเนบิวลาเกิดจากแรงโน้มถ่วงของเนบิวลาเอง เมื่อแก๊สยุบตัวลง ความดันของแก๊สจะสูงขึ้นด้วย นี่คือความธรรมชาติของแก๊สในทุกสถานที่ ที่แก่นกลางของเนบิวลาที่ยุบตัวลงนี้ จะมีอุณหภูมิสูงกว่าขอบนอก เมื่ออุณหภูมิสูงมากขึ้น เป็นหลายล้านแสนองศาเซลเซียส เรียกช่วงนี้ว่าดาวฤกษ์ก่อนเกิด เมื่อแรงโน้มถ่วงดึงให้แก๊สยุบลงไปอีก ความดัน ณ แก่นกลางสูงขึ้น และอุณหภูมิก็สูงขึ้นเป็น 15 ล้านเคลวิน เป็นอุณหภูมิที่สูงมากพอที่ระเบิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์หลอมนิวเคลียสไฮโดรเจนเป็นนิวเคลียสฮีเลียม เมื่อเกิดความสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วงกับแรงดันของแก๊สร้อน ทำให้ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่สมบูรณ์ พลังงานของดวงอาทิตย์เกิดที่แก่นกลาง ซึ่งเป็นชั้นในที่สุดของดวงอาทิตย์ เป็นอุณหภูมิและความดันสูงมาก ทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โบนิวเคลียสของดวงอาทิตย์ ซึ่งเกิดจากโปรตอนหรือนิวเคลียสของธาตุไฮโดรเจน 4 นิวเคลียส หลอมไปเป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม 1 นิวเคลียส พร้อมกับเกิดพลังจำนวนมหาศาล จากการเกิดปฏิกิริยาพบว่ามวลที่หายไปนั้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานซึ่งสามารถคำนวณได้จากสูตรความสัมพันธ์ระหว่างมวลและพลังงานของไอน์สไตน์ เมื่อ c คืออัตราความเร็วของแสงสว่างในอากาศ ซึ่งเท่ากับ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที นักวิทยาศาสตร์คาดคะเนว่าในอนาคตเมื่อธาตุไฮโดรเจนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเหลือน้อย แรงโน้มถ่วงเนื่องจากมวลของดาวฤกษ์สูงกว่าแรงดินทำให้ดาวยุบลง ส่งผลให้แก่นกลางมีอุณหภูมิสูงกว่าเดิมเป็น 100 ล้านเคลวิน จะเกิดปฏิกิริยาเทอร์โบนิวเคลียสหลอมรวมนิวเคลียสของธาตุฮีเลียมเป็นนิวเคลียสของคาร์บอน ในขณะเดียวกันไฮโดรเจนที่อยู่รอบนอกแก่นฮีเลียมจะมีอุณหภูมิสูงตามไปด้วย เมื่ออุณหภูมิสูงถึง 15 ล้านเคลวิน จะเกิดปฏิกิริยาเทอร์โบนิวเคลียสหลอมไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมอีกครั้งใหม่ ผลก็คือได้พลังงานออกมาอย่างมหาศาล ทำให้ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 100 เท่าของขนาดปัจจุบัน เมื่อผิวด้านนอกขยายตัว อุณหภูมิผิวจะลดลง สีจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดง ดวงอาทิตย์จึงจะกลายเป็นดาวฤกษ์สีแดงขนาดใหญ่มาก เรียกว่าดาวยักษ์แดง เป็นช่วงที่พลังงานถูกปลดปล่อยออกจากดวงอาทิตย์ในอัตราสูงมาก ดวงอาทิตย์จึงมีช่วงชีวิตเป็นดาวยักษ์แดงค่อนข้างสั้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ